สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง b&m channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับก็จะมาแกะกล่องสินค้ากันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ อ่านี่ครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับเป็นที่ชาร์จแบตนะครับมือถือนะครับสำหรับต่อกับแบตเตอรี่นะครับมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่ารถยนต์นะครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับสามารถนำไปติดตั้งนะครับกับรถยนต์นะครับหรือว่ามอเตอร์ไซค์ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นฝาปิดกันน้ำมาให้นะครับนี่ครับ วิธีการเปิดนะครับก็สไลด์ไปด้านข้างแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ เขาก็จะมีนะครับ USB มาให้สองช่องนะครับนี่ครับ ด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ สามารถนะครับนำไปแปะนำไปติดได้นะครับกับชิ้นส่วนนะครับที่มันเรียบนะครับตัวนี้นะครับเหมาะกับชิ้นส่วนที่เรียบนะครับไม่เหมาะกับชิ้นส่วนที่เป็นโค้งนะครับตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับใช้แบตเตอรี่ได้นะครับตั้งแต่ สิบสองโวลต์นะครับถึงยี่สิบสี่โวลต์นะครับนี่ครับ ไฟออกนะครับอยู่ที่ห้าโวลต์ สามจุดหนึ่ง แอมป์นะครับตัวนี้นะครับนี่ครับสเปคที่เขาบอกมานะครับนี่ครับ เดี๋ยวลองต่อแบตเตอรี่ให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับว่ามันจะใช้งานยังไงนะครับใช้งานได้ไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่านี่ครับต่อมือถือแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะต่ออ่าสายเข้านะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะชาร์จเข้าหรือไม่เข้านะครับ อันนี้ผมแค่แตะให้ดูก่อนนะครับแต่ถ้าตอนติดตั้งนะครับจะต้องอ่าเก็บสายอะไรให้เรียบร้อยนะครับอันนี้นะครับเป็นการทดสอบให้เพื่อนดูนะครับเผื่อว่าใครมองหาอยู่นะครับว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ อ่านี่ครับท่านผู้ชม ชาร์จเข้านะครับนี่ครับขึ้นกำลังชาร์จเลยนะครับนี่ครับ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้นะครับนี่ครับ อ่าเป็นการว่าใช้งานได้นะครับตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีไฟมาให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับด้านข้างนะครับจะมีไฟด้วยนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับ เป็นสีฟ้าๆนะครับนี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมคนไหนสนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนะครับเผื่อว่าใครจะนำไปติดกับมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่า รถยนต์นะครับก็เอาไปแปลง ดี ไอ วาย ได้เลยนะครับเขาก็มี สกรูมาให้สองตัวนะครับสำหรับยึดบริเวณนี้พอดีเลยนะครับนี่ครับ การต่อสายนะครับเราก็ใช้สาย ดำแดงแดงดำทั่วไปนะครับต่อให้ยาวขึ้นนะครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็รีวิวคร่าวๆไว้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับนี่ครับ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการรีวิวสินค้าต่อไปนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ